ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เยี่ยมา เฮ้ยระเบิดจริงด้วย
ฮัลโหลนาย <laughs> เฮ้ยมันยิงมันเหยียบกันทำไมวะ เหี้ยอะไรมาไฟดิมาไฟดิ
นายกดนั่งได้ปะ
กดนั่งตรงไหนอะ
ไอ้ที่หน้าจอที่มันเป็นรูปคนโบกมือ
คนโบกมือเหรอ ไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมให้
โอเคครับ
ต้องรีบเก็บนะ
ได้ต้องรีบเก็บได้เลยต้องรีบเก็บ เฮ้ยรีบเก็บเลยรีบเก็บดิรีบเก็บดิ
ได้เลยครับ
นั่งได้กี่คนอะสี่ ไอ้เหี้ยว่ากวดอะจังวะ
อาตะวันของพี่
<laughs> พวกเราอะแก๊งทานตะวันอะ
อยากเด็ดกินจังเลย
อยากเด็ดเหรอพวกเราเด็ดอยู่แล้วนะนาย
ขออนุญาตขึ้นรถขอตรวจสภาพรถหน่อยโอ้อย่าตีเดี๋ยวตาย
นายกล้าชิมหรือเปล่า
เอาใครมาเนี่ยบัง
เอ้ยพวก
ไม่รู้ผมเจอข้างถนน
เอ้ยพวกผมอะไม่ใช่คนข้างถนนด้วยพวกผมอะ คนดี
เราพาไปเรือว่า
<laughs>
มีเกาะลอยฟ้าด้วยนะนาย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงอยากไปมั้ยล่ะ
อยากไปอยากไปอยากไป
เหี้ยนิกเรื่องหลอกเด็กเก็บ
<laughs> เฮ้ยกูเชื่อเขาเว้ยกูเชื่อเขาเว้ยมึงอย่าหาว่าเขาหลอกเว้ย
ไม่ได้หรอก
เราไปต้าวะไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยของจริง ของจริง เฮ้ยมีจริงโอ้โหนายเรามองนายผิดไปว่ะ
โอ้เราคนดีนะนาย
เออเราเชื่อนายเว้ย
แต่ลงไปเองนะนาย
อ้าว
ไม่เป็นไร คอเป็นของกูตอนนี้
<laughs> มันลงไปแล้วเว้ย แล้วพวกกูอะ
เอาไอ้เหี้ยล็อกรถไว้
ก็เหี้ยแล้ว
ไอ้นิกเขาบอกว่าเขามีเรือยอชต์ด้วยว่ะ
เฮ้ยเรือยอชต์เหรอ
นี่ไงเรือยอชต์
เรือยอชต์
เฮียเรือนายแม่งเจ๋งว่ะ
แรงว่าแรงว่า
โหโคตรแรงอะนาย
เดี๋ยวผมพาไปดูเมืองใต้น้ำ
เฮ้ยเมืองใต้น้ำไม่จริงเหรอ
เฮ้ยนายเราว่า เรามาผิดทางอ่ะ
อ้าว แล้วทำไงต่อ ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วเขาว่าไงวะ แล้วเขาไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยล็อกรถไว้
เรียว
ไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยพวกกูกลายเป็นคนไร้พื้นดิน